สวัสดีค่ะ พบกันกับรายการ Kurdi News นะคะ ดิฉันพิชาออนศิริชีวเกษรค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่สำนักหอสมุดมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะคะ อยู่กับผู้หญิงเก่งสวยนะคะ เป็นผู้ที่มีความสามารถในหลาย ๆ ด้านนะคะ แล้วก็ทุกท่านก็รู้จักกันดีนะคะ ท่านผู้อำนวยการสำนักหอสมุดมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ค่ะ ดร.อารีทันกิจจานุกิจค่ะ สวัสดีค่ะ ท่านผอ.คะ วันนี้เราขออนุญาตสัมภาษณ์ท่านผอ.นะคะ เพราะว่าทราบมาว่าทางสำนักหอสมุดได้ดำเนินการโครงการพัฒนาคลังความรู้ดิจิทัลมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ คลังความรู้ดิจิทัลมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์คืออะไรอะคะ แล้วก็ที่มาที่ไปของโครงการเป็นมาอย่างไรคะ
ก็คลังความรู้ดิจิทัลมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะคะเป็นโครงการที่ทางสำนักหอสมุดนะคะพัฒนาร่วมกันนะคะกับทุกหน่วยงานในมหาวิทยาลัยนะคะแล้วก็เราทำร่วมกันทั้ง4วิทยาเขตด้วยค่ะก็คือเป็นโครงการที่เรารวบรวมองค์ความรู้ของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ที่มี การสั่งสมกันมาเป็นเวลายาวนานนะคะก็คือ 72 ปีในวาระพิเศษครบรอบการสถาปนา 72 ปีมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะคะเราก็เลยรวบรวมองค์ความรู้ทั้งหมดนะคะของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เอามาเผยแพร่นะคะอย่างเป็นรูปธรรมเพื่อให้ประชาชนทั่วไปเนี่ยค่ะได้เห็นถึงผลงานของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ค่ะ ซึ่งทุกวันนี้เนี่ยผลงานที่เรารวบรวมได้เนี่ยยังไม่ได้ครบทั้ง 100% นะคะเป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นเองค่ะ
เราดำเนินการไปประมาณกี่เปอร์เซ็นต์แล้วอะคะ
ตอนนี้เนี่ยค่ะก็จะต้องบอกว่าผลงานที่รวบรวมได้เนี่ยคิดว่าอยู่ที่น่าจะประมาณสัก 50% กว่าๆนะคะจริงๆแล้วมีผลงานอีกจำนวนมากอะค่ะที่อยู่ที่หน่วยงานต่างๆนะคะของทางคณะของทางวิทยาเขตที่ยังไม่ได้ส่งมารวบรวมอยู่ในคลังความรู้ตรงนี้ณปัจจุบันเนี่ยผลงานที่เรารวบรวมได้นะคะก็จะมีอยู่ประมาณ 65,000 รายการนะคะซึ่งก็จะเป็นผลงานที่เป็น ผลงานทางวิชาการนะคะพวกหนังสือตำราอะไรพวกนี้ค่ะก็จะมีอยู่ประมาณที่ 35,000 เรื่องนะคะก็จะมีผลงานที่เป็นผลงานทางวิชาการจากเอกสารการประชุมวิชาการของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะคะตรงนั้นเนี่ยมีอยู่ประมาณ 10,000 เรื่องนะคะแล้วนอกจากนี้เนี่ยก็จะเป็นผลงานวิชาการที่มาจากวารสารวิชาการที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เป็นผู้จัดพิมพ์ขึ้นนะคะรวมๆแล้วเนี่ยก็จะมีอยู่ประมาณ 30 วารสารนะคะก็อยู่ที่ประมาณเกือบๆ 20,000 เรื่องนะคะค่ะรวมแล้วก็คือเป็นคลังความรู้ที่เรารวบรวมขึ้นมาแต่เราเชื่อว่ายังมีผลงานอีกจำนวนมากอะค่ะที่อยู่ตามหน่วยงานต่างๆนะคะอย่างเช่นคณะเนี้ยค่ะตรงนั้นยังไม่ได้ส่งมารวบรวมอยู่ในนี้ค่ะ
ค่ะก็จะมีข้อมูลปริมาณค่อนข้างมากนะคะแล้วก็อันนี้เป็นในระยะเริ่มต้นนะคะเรายังมีข้อมูลมากขนาดนี้นะคะ ท่านผอ.ช่วยแนะนำวิธีการเข้าถึง คลังข้อมูลดิจิตอลมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะคะว่าจะเข้าถึงได้อย่างไรนะคะแล้วก็ใครบ้างที่มีสิทธิ์ในการที่จะเข้าถึงคลังข้อมูลนะคะ
คือคลังความรู้ดิจิทัลของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ตรงนี้เนี่ยเราตั้งใจจัดทำขึ้นมาเนี่ยเพื่อเป็นการเผยแพร่นะคะผลงานของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ฉะนั้นผู้ที่มีสิทธิ์เข้าถึงผลงานตรงนี้ค่ะก็คือทุกคนเลยค่ะที่สามารถที่จะ เข้าอินเทอร์เน็ตได้นะคะ ข้อมูลตรงนี้เนี่ยเราเผยแพร่ผ่านอินเทอร์เน็ตนะคะ แล้วก็ประชาชนทั่วไปเนี่ยสามารถที่จะเข้ามาสืบค้น แล้วก็ดูเอกสารฉบับเต็มตรงนั้นได้เลย วิธีการสืบค้นก็ง่ายมากเลยค่ะ หน้านี้เป็นเว็บไซต์นะคะของคลังความรู้ดิจิทัลมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะคะ ทุกคนที่ต้องการค้นข้อมูลนะคะสามารถที่จะเข้ามาผ่านอินเทอร์เน็ตได้นะคะ ที่ URL นะคะ kukr.lib.ku.ac.th ค่ะ ตรงหน้าบริการเนี่ยค่ะสามารถที่จะสืบค้นข้อมูลได้นะคะ การสืบค้นข้อมูลเนี่ยเรามีทั้งในรูปที่เป็น Simple Search นะคะกับ Advanced Search ก็คือสามารถที่จะใช้คำเชื่อม and or not ในการที่จะสืบค้นข้อมูลในขั้นสูงขึ้นได้ แต่ถ้าว่าเราต้องการที่จะสืบค้นข้อมูลเฉพาะคำค้นนะคะเบื้องต้นง่ายๆเนี่ยเราก็สามารถที่จะใส่คำค้นเข้าไปได้เลย ยกตัวอย่างเช่นนะคะ การค้นข้อมูลแบบง่ายอะค่ะ เช่นเราต้องการค้นเรื่องข้าวโพดนะคะเราก็ใส่คำค้นเข้าไปได้เลยค่ะคำว่าข้าวโพดแล้วก็สั่งให้สืบค้นข้อมูลค่ะ ระบบจะแสดงผลนะคะ ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องข้าวโพดที่เป็นผลงานของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ทั้งหมดจำนวน 3,217 รายการนะคะ ค่ะแล้วก็มีเป็น list รายชื่อทั้งหมดตรงนั้นลงมาค่ะ ผลงานตรงนี้เนี่ยจะเป็นผลงานสร้างสรรค์ของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะคะ 3,000 กว่ารายการ อันนี้เป็นทั้งหนังสือตำรานะคะ ผลงานวิจัย บทความรู้ทั่วไปนะคะ ก็คือทุกอย่างอะค่ะที่เกี่ยวข้อง โดยที่ไม่จำกัดปีพิมพ์นะคะ ก็จะรวบรวมแล้วก็แสดงผลโดยที่จะมีรายละเอียดข้อมูลบรรณานุกรมนะคะ แสดงผลอยู่พร้อมกับเอกสารฉบับเต็ม การที่ระบบจะแสดงผลงานเอกสารฉบับเต็มหรือไม่เนี่ยขึ้นอยู่กับเจ้าของผลงานนะคะว่าอนุญาตสิทธิ์ในการเผยแพร่ผลงานฉบับเต็มตรงนั้น หรือไม่ ถ้าหากว่าอนุญาตสิทธิ์นะคะเมื่อคลิกเข้าไปเนี่ยเราจะสามารถที่เห็นผลงานฉบับเต็มตรงนั้นได้เลยนะคะในรูปของ PDF ค่ะ นอกจากนี้เนี่ย ถ้าผลงานตรงนั้นเนี่ยเป็น หนังสือนะคะจะถูกเอาไปจัดแสดงในรูปของหนังสืออิเล็กทรอนิกส์ด้วย หรือเรียกว่าหนังสือเสมือนจริงที่เป็นอีบุ๊กอะค่ะสามารถที่จะเปิดดูได้นะคะ เหมือนเปิดหนังสือจริงนะคะ สามารถที่จะย่อขยายได้ถ้าหากว่าเห็นรายละเอียดไม่ชัดเจนเนี่ยก็ zoom in zoom out ได้นะคะ ภาพเนี่ยก็คือเหมือนหนังสือจริงเลยค่ะ มีสารบัญนะคะที่เราจะเลือกไปดูในแต่ละบท แต่ละหน้าได้ค่ะ แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยใน หนังสืออิเล็กทรอนิกส์ตรงนี้เนี่ยยังสามารถที่จะสืบค้นข้อมูลต่างๆได้ด้วย เฉพาะในส่วนที่เป็นหนังสืออิเล็กทรอนิกส์นะคะ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยค่ะหนังสือที่เป็นผลงานที่เป็นหนังสืออิเล็กทรอนิกส์ของมหาวิทยาลัยเนี่ยมีจำนวนอยู่ค่อนข้างมากนะคะ อย่างยกตัวอย่างเช่น หนังสือที่เป็นหนังสืออิเล็กทรอนิกส์ของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ตอนนี้เนี่ยก็จะมีอยู่ประมาณ 676 เล่มนะคะ ที่เอามาใช้ทำในรูปของหนังสืออิเล็กทรอนิกส์เพื่อให้บริการอยู่บนอินเทอร์เน็ตค่ะ ผลงานเหล่านี้เนี่ยค่ะนอกจากนะคะที่จะเป็นผลงานวิจัยหรือผลงานต่างๆที่อยู่ในรูปของไฟล์ PDF ที่สามารถที่จะดาวน์โหลดไปใช้งานแล้วเนี่ย เราจะมีการเก็บสถิตินะคะในเรื่องของการเข้ามาสืบค้นข้อมูลเนี่ย ผู้ใช้บริการหรือว่าเจ้าของผลงานเองเนี่ยสามารถที่จะเข้ามาเปิดดูในระบบได้ว่า ผลงาน ต่างๆที่มีการแสดงผลในระบบเนี่ยผลงานเรื่องไหนหรือหนังสือเล่มไหนเนี่ยที่ ได้รับความนิยมสูงสุดนะคะจะมีการแสดงผลตรงนั้นเนี่ย10 อันดับแรกนะคะยกตัวอย่างเช่นผลงานต่างๆที่มีการเข้ามามีผู้ชมเข้ามามากที่สุดนะคะ มีรายการไหนบ้างหนังสือที่มีผู้เข้ามาดาวน์โหลดมากที่สุดมี รายการไหนบ้างนะคะแล้วนอกจากนี้เนี่ยค่ะก็คือจะแสดงผลในส่วนของรายงานของผู้แต่งนะคะที่มีผลงานมากที่สุดด้วยนะคะก็จะไล่ลำดับตรงนั้นลงไป จะดูข้อมูลได้ในรูปที่เป็นกราฟนะคะแล้วก็รายละเอียดที่เป็นจำนวนด้วยค่ะอันนี้เป็นจำนวนสถิติการดาวน์โหลดข้อมูลนะคะกับจำนวนผู้ชมซึ่งอันนี้เนี่ยก็คือเราเพิ่งจะเปิดระบบเพื่อให้บริการเมื่อวันที่ 2 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานี้เองนะคะก็จำนวนผู้ชมตอนนี้เนี่ยเข้ามาก็ถือว่าเป็นสถิติที่ค่อนข้างสูงนะคะ ค่ะ นอกจากนี้นะคะผลงานต่างๆเนี่ยที่นำเข้ามารวมไว้ในคลังความรู้ดิจิทัลของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เราจะ แสดงผลนะคะ จำแนกตามวิทยาเขตได้ด้วยนะคะทั้ง4วิทยาเขตนะคะแล้วในของแต่ละวิทยาเขตเนี่ยค่ะก็จะจำแนกออกไปให้เป็นรายหน่วยงานนะคะของทุกคณะทุกสถาบันที่มีการนำข้อมูลเข้ามาบันทึกไว้ในระบบก็คือถ้าหากว่าทุกท่านต้องการที่จะเห็นผลงานของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์แสดง จำนวนได้อย่างครบถ้วนก็ต้องช่วยกันนะคะนำข้อมูลเข้ามาบันทึกไว้ในคลังความรู้ดิจิทัลตรงนี้เพื่อให้บริการนะคะ ผลงานสร้างสรรค์ของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์สู่สาธารณชนให้เกิดประโยชน์มากยิ่งขึ้นค่ะ
ทางสำนักหอสมุดนะคะ ต้องการข้อมูลอีกมากนะคะ คราวนี้เนี่ยหน่วยงานต่างๆ จะส่งข้อมูลตรงนี้อย่างไรอะคะแล้วก็ใช้ประโยชน์จากคลังความรู้ดิจิทัลมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ได้อย่างไรบ้างคะ
หน่วยงานต่างๆนะคะของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ทั้งคณะสำนักสถาบันนะคะในทุกวิทยาเขตด้วยนะคะไม่ใช่เฉพาะที่บางเขนเท่านั้นสามารถที่จะส่งผลงานเข้ามารวมอยู่ในคลังความรู้ตรงนี้ได้นะคะโดยการส่งผลงานมาที่สำนักหอสมุดมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์หรือนะคะทางหน่วยงานสามารถที่จะบันทึกผลงานตรงนั้นเองได้จากคณะด้วยซึ่งวัตถุประสงค์ของโครงการตรงนี้ค่ะจริงๆแล้วเราอยากที่จะให้หน่วยงานเนี่ยเป็นผู้บันทึกผลงานตรงนั้นเองเนื่องจากว่าการเผยแพร่ผลงานเอกสารฉบับเต็มค่ะตรงนั้นจะต้องได้รับอนุญาตสิทธิ์จากเจ้าของผลงานก่อนถ้าว่าทางคณะหรือหน่วยงานเองเนี่ยเป็นผู้บันทึกข้อมูลจะสามารถเป็นผู้ที่ อนุญาตให้สิทธิ์ตรงนั้นในการเผยแพร่ได้ด้วยตัวเองเลยซึ่งก็จะสะดวกรวดเร็วกว่านะคะที่จะส่งมาให้ทางสำนักหอสมุดดำเนินการให้ แต่ว่าในขณะนี้ค่ะคือถ้าเกิดแต่ละคณะเนี่ยยังไม่พร้อมนะคะ ทางหอสมุดเนี่ยก็จะรับดำเนินการตรงนั้นให้ไปก่อน คราวนี้จะบอกว่าการบันทึกข้อมูลเข้าไปในคลังความรู้ตรงนี้ค่ะ มันจะลดความซ้ำซ้อนนะคะ ในเรื่องของการจัดเก็บเอกสารก็คือทางคณะเองไม่จำเป็นที่จะต้องมาสร้างฐานข้อมูลนะคะหรือว่าตั้งเซิร์ฟเวอร์ขึ้นมาเพื่อที่จะบันทึกผลงานวิจัย หรือว่าผลงานสร้างสรรค์ของคณะต่างๆ ไว้ แล้วก็ต่างคนต่างดูแล เราส่งเข้ามารวมไว้ในคลังความรู้ของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ก็จะเป็นประโยชน์ทั้งในเรื่องของความสะดวกรวดเร็วนะคะ ในเรื่องของการบริหารจัดการ สะดวกทั้งผู้ใช้บริการก็คือเข้ามาที่เดียว ก็จะเจอผลงานตรงนั้นทั้งหมดของทุกหน่วยงาน แล้วก็ในภาพรวมของมหาวิทยาลัยด้วยนะคะ ซึ่งทุกคณะสถาบันนะคะที่มีผลงานตรงนั้น แล้วก็บันทึกเข้ามาไว้ในคลังความรู้ตรงนี้เนี่ยทางสำนักหอสมุดเนี่ยก็คือจะทำลิงก์ไว้ให้นะคะ ก็จากลิงก์ตรงนั้นเนี่ยทางหน่วยงานสามารถที่จะเอาไปวางไว้บนโฮมเพจของหน่วยงานตัวเองได้เลย แล้วก็ในระบบเนี่ยตรงนั้นก็คือจะคัดเลือกผลงานที่เป็นเฉพาะของหน่วยงานนั้นๆ เอาไปแสดงผล ยกตัวอย่างเช่นนะคะ อย่างเช่นของคณะเกษตรเนี่ยค่ะ ก็จะมีผลงานค่อนข้างมากนะคะ ในระบบเนี่ยพอเราทำลิงก์ของคณะเกษตร แล้วคณะเกษตรเอาลิงก์ตรงนั้นเนี่ยไปใส่ไว้บนโฮมเพจพอคลิกเข้าไปดูว่าเป็นผลงานของคณะเกษตรเนี่ยค่ะ ก็จะวิ่งกลับเข้ามาในระบบคลังความรู้ดิจิทัลมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ collect เฉพาะข้อมูลก็คือดึงสืบค้นนะคะเฉพาะข้อมูลที่เป็นผลงานของคณะเกษตร ไปแสดงผลที่คณะเกษตรได้ทันทีเลย หรือแม้แต่ผลงานของวิทยาเขตนะคะอย่างเช่นกำแพงแสนศรีราชาหรือสกลนครนะคะเราก็จะมีลิงก์ตรงนั้นให้ พอคลิกเข้าไปดูที่วิทยาเขตกำแพงแสน ก็จะเห็นผลงานภาพรวมของวิทยาเขตกำแพงแสนเช่นเดียวกันค่ะ
เป็นการรวบรวมองค์ความรู้ครั้งยิ่งใหญ่เลยนะคะ 72 ปีมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะคะ แต่อย่างไรก็ตามยังคงต้องอาศัยความร่วมมือจากอาจารย์นักวิจัยของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ด้วยใช่ไหมคะ สุดท้ายนี้ท่านผู้อำนวยการจะฝากอะไรถึงอาจารย์นักวิจัยนะคะ หรือว่านิสิตนักศึกษานะคะ รวมถึงบุคลากรทั่วๆไปนะคะ ที่สนใจที่จะเข้ามาศึกษาข้อมูล หรือว่ามาดูองค์ความรู้ของเกษตรศาสตร์บ้างคะ
อยากจะฝากนะคะถึงท่านผู้บริหารนะคะท่านคณบดีนะคะผู้อำนวยการสำนักสถาบันทุกหน่วยงานของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะคะให้ช่วยกันในการที่จะเดินหน้านะคะในเรื่องของนโยบายการพัฒนาคลังความรู้ดิจิทัลของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะคะเนื่องจากว่าการทำงานชิ้นนี้นะคะซึ่งถือว่าเป็นงานชิ้นสำคัญของมหาวิทยาลัยเนี่ยเราจะไม่สามารถประสบความสำเร็จได้เลย ถ้าหากว่าไม่ได้รับความร่วมมือนะคะจากทุกหน่วยงาน ขอความร่วมมือจากอาจารย์นะคะนักวิจัยแล้วก็บุคลากรของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ทุกท่าน ร่วมกันนะคะนำผลงานนะคะสร้างสรรค์ของท่านแล้วก็ของหน่วยงานท่านเนี่ยเข้ามาบันทึกไว้ในคลังความรู้มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ของเราเถอะ เพื่อที่ว่าเราจะได้มีคลังความรู้เอาไว้ได้ใช้ประโยชน์ร่วมกันนะคะ ทั้งในเรื่องของการจัดเก็บนะคะ รักษาผลงานเหล่านั้นให้คงอยู่ตลอดไป ร่วมกับการที่เราจะได้สามารถที่จะเผยแพร่ผลงานของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ได้อย่างถูกต้องครบถ้วนแล้วก็มีความสมบูรณ์แล้วก็เป็นรูปธรรมมากยิ่งขึ้นนะคะสำหรับนิสิตนะคะแล้วก็ผู้สนใจทั่วไปก็ขอเชิญเข้ามาใช้บริการนะคะในการสืบค้นข้อมูลแล้วก็ดูผลงานสร้างสรรค์ของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ได้จากเว็บไซต์ของคลังความรู้ดิจิทัลมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะคะก็คือที่ kukr นะคะ .lib.ku.ac.th ค่ะพร้อมเปิดให้บริการตลอด 24 ชั่วโมงนะคะทุกที่ทุกเวลาค่ะ
ก็สำหรับวันนี้นะคะ รายการ KURDI News นะคะก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ ก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะ ท่านผู้อำนวยการสำนักหอสมุดนะคะ และในโอกาสหน้านะคะ เราเชื่อว่าทางสำนักหอสมุดก็คงมีโครงการดีๆ อีกหลายโครงการนะคะ ให้กับมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะคะ เราก็จะนำมารายงานนะคะ ให้ทุกท่านได้ทราบกันต่อไปค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ